มีบางวันที่เริ่มต้นเหมือนวันธรรมดาแต่จบลงด้วยการเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งไปตลอดกาล วันที่ 15 เมษายน ปี 1989 คือวันนั้นสำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูล มันควรจะเป็นวันที่เต็มไปด้วยความหวังและความฝัน ลิเวอร์พูลมีคิวลงเตะรอบรองชนะเลิศ FA คัพกับ Nottingham Forest ที่สนามฮิลส์โบโร ในเมืองเชฟฟิลด์ แฟนบอลหลายหมื่นคนเดินทางมาด้วยหัวใจที่พองโต พร้อมจะส่งเสียงเชียร์ทีมรักให้เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ แต่แล้วความฝันก็แปรเปลี่ยนเป็นฝันร้ายในชั่วพริบตา เนื่องจากการบริหารจัดการฝูงชนที่ผิดพลาดอย่างร้ายแรง และการตัดสินใจที่นำไปสู่หายนะทำให้อัฒจันทร์ฝันที่จัดไว้สำหรับแฟนลิเวอร์พูลเกิดการเบียดเสียดและแออัดจนเกินขีดจำกัด เสียงเชียร์ที่ควรจะดังกึกก้องกลับกลายเป็นเสียงร้องขอความช่วยเหลือที่สิ้นหวัง เกมหยุดลงในนาทีที่ 6 แต่โศกนาฏกรรมได้เริ่มต้นแล้ว และเมื่อทุกอย่างสิ้นสุดลง แฟนบอลผู้บริสุทธิ์ 97 ชีวิต ไม่ได้กลับบ้าน แต่ความเจ็บปวดไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น แผลที่สองที่กรีดลึกลงไปในหัวใจของชาวลิเวอร์พูล คือการที่สื่อและทางการในยุคนั้นกลับเลือกที่จะโยนความผิดให้แฟนบอล สร้างเรื่องราวโกหกเพื่อปกปิดความล้มเหลวของตนเอง จากวันนั้นเป็นต้นมา การต่อสู้ครั้งใหม่ก็ได้เริ่มต้นขึ้น ไม่ใช่การต่อสู้เพื่อถ้วยรางวัล แต่คือการต่อสู้เพื่อความจริงและความยุติธรรม ครอบครัวของผู้เสียชีวิตและผู้รอดชีวิต ใช้เวลาเกือบ3ทศวรรษที่ไม่เคยยอมแพ้ พวกเขาร่วมตัวกัน รณรงค์และเรียกร้องให้มีการเปิดเผยความจริง บทเพลง You Never Walk Alone ไม่ใช่แค่เพลงเชียร์อีกต่อไป มันคือคำปฏิญาณที่พวกเขามีให้กับกัน และในที่สุดหลังจากรอคอยมาอย่างยาวนาน ความจริงก็ปรากฏ คณะลูกขุนได้ตัดสินว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลไม่มีความผิด และการเสียชีวิตของทั้ง 97 คน เกิดจากการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายของเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้รับผิดชอบ โศกนาฏกรรมฮิลส์โบโรจึงไม่ใช่แค่เรื่องราวของอุบัติเหตุในสนามฟุตบอล แต่มันคือมหากาพย์แห่งการต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรีของมนุษย์ คือเครื่องเตือนใจถึงพลังของความสามัคคี และคือบทพิสูจน์ว่าแม้ในคืนที่มืดมิดที่สุด หากเรายังคงเดินเคียงข้างกัน แสงสว่างแห่งความจริงย่อมมาถึงเสมอ Justice for the 97 You never walk alone.